ร้อยอาชีพ plus by GSB สร้างอาชีพสานฝันปั้นธุรกิจให้ยั่งยืน วันนี้ผมจะพามาดูกิจการ G-Pork Farm หมูหลุมดอนแร่ฟาร์ม ซึ่งผลิตเนื้อหมูออร์แกนิกปลอดสารพิษ ไม่ฉีดยา เป็นเนื้อหมูอารมณ์ดี ซึ่งเป็นธุรกิจที่มีการบริหารจัดการตอบโจทย์โมเดลเศรษฐกิจใหม่หรือ บี ซี จี Model ครับ ตอนนี้ผมอยู่กับพี่สุพจน์สิงห์โตศรีนะครับ เจ้าของธุรกิจ G-Pork Farm หมูหลุมดอนแร่ฟาร์มครับ สวัสดีครับพี่สุพจน์ครับ
ครับ สวัสดีครับ
พี่สุพจน์ช่วยแนะนำธุรกิจและที่มาของธุรกิจให้ผมหน่อยได้ไหมครับ
ธุรกิจการเลี้ยงหมูหลุมเนี่ยเป็นการเลี้ยงเลียนแบบธรรมชาตินะครับโดยใช้วัสดุรองพื้นในฟาร์มเนี่ยมันมีปัญหาในเรื่องของกลิ่น
ครับ ครับ
น้ำเสีย
ครับ
แล้วก็แมลงวันนะครับเราก็ไปเจอหมูหลุมที่ใช้วัสดุรองพื้น
ครับ
เราก็เลยมาปรับวิธีการเลี้ยง
ครับ แล้วจุดเด่นของธุรกิจหมูหลุมดอนแร่ฟาร์มเนี่ยครับคืออะไรบ้างครับ
ครับ จุดเด่นจริงๆเนี่ยเราไม่ใช้วัคซีนเลยนะครับแล้วก็ไม่ฉีดยาปฏิชีวนะ
ครับ
แล้วก็ได้เนื้อหมูที่ไม่เหม็นคาว
ครับ แล้วธุรกิจหมูหลุมดอนแร่ฟาร์มตรงเนี้ยครับ มีแนวคิดที่เกี่ยวข้องกับแนวคิดเศรษฐกิจในรูปแบบใหม่หรือว่า บี ซี จี Model อย่างไรบ้างครับ
แกบเนี่ยที่จากโรงสีต่างๆนะครับ
ครับ
แล้วก็พวกตัวที่เพาะก้อนเห็ดที่เขาทิ้งเราเอามาเป็นวัสดุรองพื้นก็กลายเป็นหมุนเวียน
ครับ แล้วก็ธุรกิจของหมูหลุมดอนแร่ฟาร์มตรงเนี้ยครับมีส่วนในการช่วยเหลือสังคมในรูปแบบใดบ้างครับ
ครับ
ครับ
เกษตรกรต่างๆเนี่ยที่เขาอยากประกอบอาชีพเขาก็มาเรียนรู้จากเราแล้วก็ในชุมชนเนี่ยเขาก็จะต้องการเลี้ยงเพื่อที่จะเอาปุ๋ยเนี่ยไปใส่ผัก
ธุรกิจตรงเนี้ยครับของหมูหลุมดอนแร่ของเรานะครับ ได้รับการสนับสนุนจากทางธนาคารออมสินยังไงบ้างครับพี่
ธนาคารออมสินเนี่ยนะครับได้ส่งเราไปเรียนรู้ในเรื่องแผนธุรกิจในเรื่องการปรับปรุงเพิ่มมูลค่าของผลผลิตซึ่งต้องขอบคุณธนาคารออมสินเป็นอย่างสูง
ครับ
อีกทั้งยังได้ให้เงินทุนนะครับในการมาขยายกิจการนะครับทำให้เราเนี่ยมีสภาพคล่องที่ดีขึ้นนะครับ
ครับ และนี่ก็เป็นอีกหนึ่งธุรกิจที่มีการบริหารจัดการตอบโจทย์โมเดลเศรษฐกิจใหม่หรือ บี ซี จี Model ครับ ธนาคารออมสินสนับสนุนการดำเนินธุรกิจที่มีการบริหารจัดการที่ดีครับ สร้างสมดุลของการเติบโตทางเศรษฐกิจควบคู่กับการดูแลสังคมและสิ่งแวดล้อมครับ ตอบโจทย์การพัฒนาอย่างยั่งยืน ขอขอบคุณลูกค้าธนาคารออมสินเป็นลูกค้าเราเท่ากับช่วยสังคม ที่ช่วยสนับสนุนให้คนไทยมีอาชีพมีรายได้ เพื่ออนาคตที่มั่นคงและยั่งยืน และพบกันใหม่สัปดาห์หน้า สวัสดีครับ ธนาคารออมสินเป็นลูกค้าเราเท่ากับช่วยสังคม